ก็เนาะวันนี้เฮาสิมาเราวิลกรรมที่เอาเห็ดกบพ่อแม่เราทุกคนตอนยังหน่อยให้ยักได้รถทีบจะหูจักบ่แป้งรถทีบเก่าเข้ามาขี่รถทีบมาก็บบมีโกบบหมี่ยังเนาะโกบกะแตงเอาเนาะทุกคนคอยเอาผ่านี่แหละผ่าเป็นดวงด้วงของพ่อแม่พ้นไหวแหละพ่อพ้นผ่าอะไรเห็ดหัวชวนจะหูจักบ่ไปพันยังไปพันเขารถทีบไปพันตีหรถให้มันยักได้ดรถจักบันี่เอาหูจักบ่คอยเห็ดได พันหันท้ายเครื่องแม่สบายดีเพิงอาก่อยเนาะมวันนี้เฮาซีมาเราว,วิลกรรมที่เฮาเห็ดกับพ่อแม่เราทุกคนตอนอยังหน่อยเนาะเฮากะเออแต่ตอนอยังยังหน่อยอ่ะเฮาสร้างยังแน่เฮาอยากได้ยังแน่จากเพิ่นเนาะตอนนี้พ่นกระตกตก,ตกป่าตกไม่ได้บ่ อาร์คลิปที่ไหน,นบ่น้างครับบ่เนี่ยทุกคนเอาสิมาเล่าเรื่องที่เฮาเวิทกับพ่อแม่ที่เฮาว่าตอนยังหน่อยเฮาอยากได้ยังกินยังแน่เนาะโอ้ตอนยังหน่อยแมน่เฮาถูกแห้งอันนี้พอแม่กับบมนะนนุมีนะช่วงนั้นเนาะวันนี้เฮาสิเล่าความทุกข์ความทุกข์หรือว่าความที่เฮาอยากได้นะําพ่อแม่เนาะชมกับเด็กหน่อยเนาะตอนนั้นเนาะเฮาก็ยังบ่ใหญ่ปานได้ขนาดทุกคนเฮาสิเข้าเรื่องทอิดเลยเนาะเรื่องที่ว่าเอาเรื่องทุกข์ก่อนทุกคน ตอนยังหน่อยเรียรอแต่แต่ตอนยังหน่อยไวโาซันด้หน่อยหนึ่งให้อยากินข้าวจีทุกคนเด้ยให้อยากินข้าวจีก่อนห่าลอยให้ก่อนหาลอยพอเม่ผมมีเงินซื้อกินเวียนะมาขยข้าวจีเนาะเวียนมาขายข้าวจีเฮาเลยอยากินมาเนี่ยเพื่อนเก่าแต่เพื่อนใหม่พวกนายทุกคนเฮาเลยอยากินข้าวจีพอเม่แล้วผมมีเงินซื้อผมมีเงินซื้อห้เฮาเนาะบัดนี้ พ่อแม่เฮ็ดในได้จะาหัจักบอไปลักล <az> ี่จะาข้าใจบอไปลักลี่อยู่ชวนบอนอนเงินห้าร้อยกีบนี่นะเงินห้าร้อยกีบเลยทุกคนห้าร้อยกีบอีไรอะรอโบมี่ขนะเขาไปลักลี่อยู่ชวนบอนอนเนาะตั้งเลยเซีเวียดนะตั้งตอนน่ะเออทุกคนเซเวียดนะตั้งเขาเจอแล้วเนาะให้ยากินเขาจีเนาะตั้งคีโรทีมาคายได้ก่อนห้าร้อยตอนน่ะให้ยากินแล้วพ่อแม่บบมี่เงินสื่อ พ่อแม่แลนเขาชวบนบอลนอนเนาะลักลี่ลักลี่เวียดทุกคนลักลี่เวียดนะลักลี่แล้วก็อันลักลี่เวียดเฮาเลยอยากกินมาเนี่ยพ่อแม่เขาไปลักลี่บ่มีเงินห้าร้อยึ้นเอาถนัดแ้วเงินหารอยกี่พ่อแม่บ่มีเงินตอนนะะนนะพ่อแม่เขาไปลักลี่ก็เฮาก็ให้มาเลยเรื่องต่อมาปัะนี่ยเรื้องอยากกินเขาจีได้หนีเิกกรรมตัวนี้โอ้ย กนค่อยเก็บมาจำเติมตอนนี้เลยนะต่อมาป่ะนี่เลืองเขาองเขียนบ่มีรถทีห้องปะหาปศนปสีปะหายางไปตอนน่ะใกล้ได้โอ้พระานเนาะประมาณหกลักเจ็ดลักอโอ้มันก็ใกล้เติมแล้วเนาะสวงน่ะนมีต่ปาได้ข่อยเขาองเขียนโอ้ยให้ยักได้รถทีจะหูจักบ่แป้งรถทีเก่าเข้ามาที รถทีบมากับบม่มีโกบโกบ่มีอยังเนาะโกบกระแตงเอาเนาะทุกคนใส่ท่อพีวีซีใส่ท่อพีวีซีถูกหรือไรว่าบอมเนเดอใส่ท่อวีพีวีซีแหละเห็ดโกบจะเข้าใจบ่ยามกิโตมป่าแตงรถทีบเนาะเอาเกิรบเห็ดเบคกกันทุกคนหยัดขาบอนอันบ่มีโกบไปแล้วเห็ด้มันยกหลอ่อหลังให้ยักได้รถทีบเจ้จาุ่นจักบอกให้ยักได้รถทีบใหม่เอารถทีบเข้ามาแป้งและโชว์ตกตลอดให้เพ่งเพียนกับให้นำ้ำ คือปอยากไปองเฮียนพ่อแม่หายเนาะบระหยะไปองเฮียนหายแล้วมาเด้อต่อมาเนาะเขาอยากได้รถทิปวันนี้ค่ะเห็นมูได้รถทิปแซ่ๆเนาะรถทิปกับขั้นหาเซนหาเซนป้ายเนาะทุกคนหาเซนป้ายนี่แหละขั้นละสองพันบาทพ่อพ่อแม่ผมมีเงินสื่ออีกเจ้าคูณจักบอกเห็นยังเอาแปรงรถทิปรถทิปโชโตกตลอดโช่คูณจักเราว่าโช่รถทิปโตก๊กคอยกับไปอันเนาะ เอาผ่าอยากได้รถทีใหม่ไปพันตีนให้มันสอดขวีวิลาก้าขอคอ,อยตัวยังหน่อยเนาะคอยเอาผ่านี่แหละผ่าเป็นดวงๆของ,ของพอแม่พ้นไหวแหละพอพ้นผ่าอะไรเห็นหัวชวนเจ้าหูจักบอกไปพันยังไปพันเขารถทีไปพันตีหลดให้มันแตกเพื่ออยากได้รถทีใหม่ต่อไปเขาก็ซืือรถทีไหมรถทีเอลเอื่อบอรถทีรถทีเอลเอตอนหนามีเอลเอฮะ รถทีันนะมีกระตาแบบผู้หญิงเนาะโอได้รถทีปบ่หนิยังโบเล่อได้บ่หนิยังโบเล่อจบป่อหาจบป่อหาขึ้นไปจบป่อหาได้รถทีปอโนอบ่หนิโอ้คอยอ่านเป็นตั้งแต่ป่อซ้อมกูไดคอยเล่าพระทองนี่ทองปั้นยังนี่แหละต่อมาขึ้นป่อหาจบป่อหาไปเซ็งแล้วเรียบร้อยขึ้นมอนุ่งบ่หนิอ้าวยังโบเล่อได้บ่หนิฮะคิดว่าได้รถทีปได้สิพ่อบอกพ่อแมย์นะ พ่อแล้วค่อยว่าพอได้รถทีมเนี่พ่อแม่ค่อยที่ตั้งใจเที่ยนยันงบ่พออีกโอ้ยผนก็ตกสิคุณเน,นาะยังบพ่พอทุกคนรถจักบ่อเขาเห็นอะไรอยากได้รถจักบน่นี้ป้าอยากได้รถจักเนาะพอซื้อเอื่อยแล้วเอ้ยยังบ่ซื้อเอารถจักเพ่ของเอื่อยก่อนเนาะรถรถจักเนาะรถจักเว็บเว็บเว็บจีนธรรมดาบ่แม่นเว็บโคราสอะไรเว็บธรรมดานี่แหละรถรถจักคนจีนดอกคอยก็ขี่รถเอื่อยก่อน ป้าอัดคิปให้ทุกคนเบิ่งตอนยามพลเนาะขี่รถทีบเอื้อยเออรถทีบอะไรรถทีบแต่รถจักมันเก่าบันนี่หันขึ้นมอหนึ่งเจ้าคู่โบหินอะไรอยากได้รถจักรถเอื่อยให้มันเก่าเนาะรถใต้ตลอดเนี่ยรถเก่าเนาะก็ู้จักเราอ่ะคนโบได้เราเอาเรื่องจริงเลยนะคนโบได้แต่งเรืืองเด้อรถเก่าบันนี่ขี่รถเอื่อยเนาะ ฮู้จักบอรกรถหักกับบิ้วใต้ตลอดน้ำมันน,น้ำมันท่วมก็บบิ้วน้าข่าก็บบิ้วแล้วติดบบได้ยังไงรถจักบั่นี่อ้าวฮู้จักบอกเขาเห็นอะไรพันหันท้ายเครื่องแม่พันหันทีบอกเพมเ็เห็นเพมพันหันแม่ทุกคนฮู้จักบอกพันหันแม่พันเมื่อทุกทิ้งทุกอย่างนะคอยทำลายเขาคลองเฮ็ดเมื่อทุกอย่างเพื่อยัให้เขาชส่อรถจักบป่นี่อโอ้พ่อแม่นองลูกพี่จได้สิลูกเกิดอยู่กับอันนี้นะกับถ่องตัวเองนี่นะ สิทิไมได้สบอ่อบอกแล้วเข้มเลยบอกพอแม่อยากได้รลดจักแอลให้แถให้ว่าเอาผ่าอีก <c oughs> วิลกรรมผ่ายังโบชุดเอาผ่าพันอีกพันยังจะหูจักบอกพันห่านขายเครืองแม่ห่านขายเครืองพอขนมมันจอกมาแจากเด้ตอนนั้นอยอยน,นอยจะบรรนออกจ่คอยกันพันห่านแม่บรเนียได้รลดจักแม่สื่อให้หาลลานจีบ รถจักกรู้จักโคโลวได้มาหนี้กระเจ้าไ่ได้สใช่ไหมารอรถจักกระเจ้าญ่และนางมีข้าจองบ่ไปเอาข้าจองให้อ้าไปรถจักโคโลวทุกคนผู้โโบริหิทยาไดพันห่านแม่ให้ได้นั่นอันนี้แม่ไปดาวให้ทุกคนเอ้ยแม่ไปดาวรถจักอยู่ะนะอยู่เซโนโจ่ายเขาเดือนละเดือนละพันบาทเออรถจักกันเนาะ เฮากระตากกระบาพ่อแม่ได้บอกรีได้เฮากบบระเบื้องสัวป่ะนะให้ได้รู้จักแล้วแม่ไปดาวให้โยเซโนเนาะขี่รถโดยสารลงไปดาวดาวรู้จักรเอาไปชมเลนะถือมือซองทีแม,ม่เออ,เอ,อ,อยังก,ก่ออยังหายด้วยนี่ฮะถือมือซองเออรู้จักข้าเจ้ใหญ่โค้าเนาะทุกคนเนาะยินซิงเออประมาณนี่แหละยินซิงโอ้โหดาวดาวจุ๊บบัดนี้อ้าว เอาเลยเด้อบันนี้ใหญ่มากเลยเน,นาะใหญ่มากกาแข็งแบบบัิหี้ยักยากได้รถเว็บไทยเนาะฮอนดาน้าเนาะรถไทยเนาะคลิกไอ้ลอยเสาหาออกมาใหม่ป้ายากได้คลิกไอ้อีกบันนี้ข่อยเช็ดยักได้ไอ้มูขี่เว็บจีนเนาะมูบันน้ัหรถรถจักแล้วน,นะไอ้มูแม่ก็เฮ็ดทุกวิธีทางข่อยก็ให้แท่ให้วางเขียนก็ะ่อยากไปเออสวนี่ขอยอมครับ ควอมากับโตกับใจแล้วพวอมากับโตกับใจขึ้นโมจดมาพี่น่านั่งนี่ยกกว่าเปียกบนแลงอ้าวกะ <c oughs> ห้ให้แล้วเนาะหอดใช่แหละหอเว็เวบฮอนด a าคิงไอเนาะ <c oughs> คิงไอโตอันหลอดิวอะแหละวตหลอดิวได้ตอนน่ะ <c oughs> พอไปเห็ดยังให้ยยางไงไปคลายดินพอได้ดินจักหลัดเนาะพอพอเป็นพนักงานเด้ แต่นี่เราขึ้นบำเด็ลอำนาจอะไรก็บโได้เงินนอนได้น้อยนึงโบจุบุบกุมปลากลุมข้อเขาก็ฝากไอ้เพิ่์นย้นอนเขาไปปักเซี่เขาได้เงินจากยูทูบผมเองเนาบโได้ฝากไอ้พ่อแม่ได้เดือนละหลานเด้อพ่อเมย์โดนเขาสิวา่าเออมาเอา,าประเด็น้นตัวเราคนั่เบาๆเรื่องคนดอกคุมดีดอกมาให้ยได้พ่อแม่ไปขายดินให้ดินที่เพโนได้จากอันผักหลาดเพิ่์นเอาให้เนาะเพิ่์นก็นเอาให้และพราะว่าเป็นพนักงานแล้วเพิ่์นชิดแบ่งดินให้พวกเพื่อนนะครอบครัว พอก็ว่าพ่อแม่ไปคลายดินให้ซื้อรถจักรมาเนยได้รถจักรแล้วเดอ้อพี่นอ้องขึ้นมอสามบ่อไ <c oughs> อหมู <c oughs> ขึ้นไปแล้วป้า <c oughs> พอซื้อคลิปไอให้เงินโ <c oughs> อ้อา <c oughs> สามหมื่นเก่าหาหยากได้เด้อเงินโทรศัพท์ไอโฟนเออเอาซัมซุงอันได้รถจักร <c oughs> แล้วเนาะมาเนยโอ้ขึ้นมอสี่เนาะลินลินวอร์แอม ลิ้นเฟซบุ๊กบ้าขึ้นม่สีอยากได้โทรศัพท์ได้รถจักร้วเดอ้อได้คลิกไอ้แล้วนี่พอแม่ใจดีซื้อให้เขาเอื่อหน่อยพานพานมือบ้านคำพานแต่ข้อกระป๋าบพานอย่างไรมาบันนี้โทรศัพท์ให้อยากได้โทรศัพท์บันนี้น่ะโทรศัพท์ <c oughs> ยังบได่เกิด, <c oughs> ดเกิดเออกระเป๋าเงินโทรศัพท์<ๆ>กระเป๋เงินี่โอ้ยังโทรศัพท์ซ <c oughs> ัมซุงเนี่ยหน่อย ทุบยังมูจักบอเอาคอตี้ทุบยังไหนไอโฟนหาราคาสักร้านต่อหนึ่งไอโฟนหาเอื่อยซื้อให้ัะเนี่ยเอื่อยซื้อให้ไลท์หน่วยเออเอาโทรศัพทเก่าเอื่อยปรว่าณรื้อเอื่อยเชื่อเอื่อยเื่อให้เอื่อยกระจกนะพอแม่กระชงเอื่อยเหียนพอแม่บอกมีเงินแห้งลีตอนน้าคอยจักสัวแห้งรีต่อมาแล้วทุบโทรศัพท์ได้โทรศัพท์โปรเกรเนาะทุบโปรเกรดอีกยางไหนไอโฟน อกได้ไอโฟนมาไอโฟนห่าเอาละเด้อบันนี้ใหญ่มาอากาศแข็งบันนี้อยากเล่นเกมเห็นมูเล่นเกมเล่น A O V อ่าอันนี้พอเพิ่นนไปกรุงเทพบันนี้เพิ่นไปกรุงเทพเนาะไปเห็ุงานอยู่เมืองไทยว่าสันซะเพิ่นก็ไปเห็ุเวียกอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะให้อันร้านสองคนอยู่กับพ่อแม่ไปแล้วบันนี้ ยังไ้โทรศัพท์ไหมไปไดิยังไ s ซัมซุงโอ้ซัมซุงอันจ5ไาร้ตอนน่ะได้ซัมซนะุงกาเล็กซี่จาเอาาอเออไ,ไปตลอดตัวนามโบแมนตัวใหม่อีกได้นะโทรศัพท์ซีมหมวงคะโทรศัพท์ซัมซุงซีหมวงนะน่ะอีกยังก็จีกกาเล็กซี่จีฮุกจฮุกไปนี่ฮะไนัไป่จฮุก ยังได้เจ๊ฮกแล้วก็เห็ดยังต่อป่ะเนี่ยเจ๊ฮกเอื้อยก็ซื้อให้นอกเก้าพันบาทดาวเอาอีกกหนักอับง,งานทำง,งานโตมาวันนี้นอเจ๊ฮก <c oughs> ไปใช้หัวเว่ยเจ๊ฮกจากเจ๊ฮกมันตายตัวหัวเว่ยอีกให้อยาะไรไปเฮียนไปนึ่งวันนี้เนาะครับเขามาวิทยาลัยลเลยเฮาก็พ่อนรุ่งแรงนี่ค,อค,อค,อคอ่อยๆไปค่อยๆไปเนาะเริ่มเห็ดยูทูบ เห็ดดูทุบเองได้ตอนนักกหมักเห็ดคลิปด้ยมัก่ทยคลิปเป็นบ้านะจนทายบ้านออกพี่บ้าบักกันนะบอกอก่อยพี่บ้าบักพึ่งตอนน่ะพึ่งละพึ่งอินดี้ชื่อเคชื่อพึ่งอินดี้บัสบายและอ่าวมาเนี้เขาก็เป็นเป็นไข่แน่นอนะพาพอไปห้อมอเสา่ยนี่กันเนาะพอวัสบายอีกแลวนะทุกคนใส่สโลมพอวัสบายนี่ต่เบิงพอแล้วบ่ะนี่ตอนน่ะพอเบิงเขาต่อมามานี่ หอวเชาก็เป็มมันต้องสั้นเพิ่งอินนี่เห็ดคลิปมาหลอกมาเล็กไปเฮียนปีหนึ่งได้บัเนี่ได้เฮียนปีหนึ่งโอ้เฮากับเห็นเห็ดคลิปเนาะเฮาก็เขาน้ำกับโอกระแตกเนี่ยตอนน่ะเฮาเห็นคลิปกับทีมงานกับโอกระแตกไริษันซะญาตผู้สาวน้องน่องนางกับน้องพ่อนะวาน้องยังเกาะหัวัช่าแหละแล้วก็ท้าไปปักเซ่บัเนี่ไปเฮียนเนาะแย่กันกับโอกระแตกบัเนี่เฮาก็ไปเฮียนอยู่ปักเซ่ไอ้เขียวชวนแล้วบัเนี่เด้อเออชวนมา ไปเห็ดคลิป <laughs> เห็ดคลิปวันนี้เพฝอหาน้องพ่อนคลิปเดียวก็ดั้งซ้่มตอนนะ่ะเออเออเราประชุมการนาเอ้ยคลิปเดียวดังไปหดปักเซ่เนาะเขาชวนส่วนเห็ดก้อนตะบิดหะประจักกะลีในโทรศัพท์นี่แหละโทรศัพท์กอนเสี่ยวผู้ชิชวนมึงเห็ดคลิปได้ถ่ายลงยูทูบได้เงินโดูเขาก็ประจักษ์นะเนาะโอ้ได้เงินเขาก็อยากไปแล้วว่ะเนาะเรื่องเงินพนระจึ่อยากไป เดืองเงินไปไปหดปักซ่ไปเฮียนปีหนึ่งมาพี่นะสบายดีกล่องก็เด้อสบายดีแล้วนั่งนังโลกเลยสบายดีสบายดีซันเดย์มือนีมาพบกับซันเดย์อ่ะก้อยเออน้อมาหอดปีหนึ่งเขาชวนไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปตะพิดเดือนหนึ่งเพราะว่ายูทูบยังบ่ได้เด้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งน้ออาลีก็เละนชวนกับไอ้เขียว ตอนนะครับก็ยังไม่ลืมล็อกเรียนยังติดต่อหากันยุเหตุคลิปเนาะเหตุคลิปนำกันวันนี้โอ้ได้เงินเดือนเองดีใจแลวคนละหลานสองหลานปั่นกันเนาะทีมงานจากเด้โอดังวันนี้อะก้อยเอาข้ามาก้อยได้ไหมเนี่ยอะก้อยนี่แหละไปใส่อะอก้อยเหตุมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหตุเป็นตัวของตัวเองเนาะถ่ายคลิปเนาะทุกคนว่าแบบอะก้อยอะก้อยนี่ถ่ายคลิปย้ำได้ขึ้นคลิปย้ำได้กับว่าแต่อะก้อยอะก้อยเนาะวันนี้เราได้เงินพ่นได้ โทรหาพ่อแม่ตอนน่ะพี่หนึ่งเขายัางบริได้ถ่ายพี่สองเรื่องเขาถ่ายคลิปเด้อพี่สองโทรหาพ่อแม่พ่อแม่นี่พ่อแม่พักเงินให้เปื้องอะไรเขาใช้เงินคนบริหารเงินบ่เป็นเงินเท่านไก็เบิดพ่อแม่บ่มีเงินวันนี้ทถอกลับมานอนอยู่เพื่อนเฮา,าเขาเฮียนเทอมเดียวกลับมานอนโรงเฮียนเฮายังออกแล้วตอนน่ะยังออกจากโรงเฮียนออกข้างใน,นออกประมาณช่องทิพพ่อแม่ให้กลับไปเฮียนกลับไปสรุปเอินมึงเฮียนแล้ว ตอลีกระสือแล้วจะชองหลานทุกคนเลยเสี่ยห้วยเข้าสื่อช่องหลานมาป่ะนี้เนาะไปเฮียนนั่นแหละอารีนชวนเออหอนอารีแหละถ่ายคลิปดังแล้วไปเลยซะ่ผ่านเลยไปคลิปดังเนาะทุกคนคลิปดังเอากอยเอาก้อ,อยเอาแต่เอาคำเอากอยเลยเอาก้อยเป็นเอกลักษณ์เลยป่ะนี้ป้าห้ากระหูตัวตัวต้นของตัวเองเลยกระมาป่ะนี้ดังด,งดังเลยเนาะทุกคนดังแลยป่ะน,นี่เห็ดคลิปไปตลอดชวนกันเห็ดคลิป รถบมีบ่ันนี้ <c oughs> ยัได้รถจักอีก <c oughs> เออยัได้รถจักเรายังได้รถจักบันนี้เห็นได้บนนี้บมีรถจักไปถ่ายคลิปรถ <c oughs> จักรไปถ่ายคลิปยืมรถกันเะแหละอยู่ในหมู่นอคำไว้คำแสงค้ำสวงคำพงอแหละยืมรถกันเปลี่ยนกันนั่นแหละยืมรถกระจ้าไป <c oughs> เออยืมเนาะบัตรนี้ ยืมแหล,แลนะอะน้อได้น้ำลดขับแซงน้ำเชียวมันก็นดีใจดีนะใจดีนะเชียวเฮาใจดีเนพะื่ทุกคนเฮาคพภัยบ่มีว่าที่บ่มเม็นคนใจดนะีใจดีเบดหมูมเฮามา,มาบัดนี้หล่อโน้อยหอนใช่แหละหอนลดเนาะอยากได้ลดซูมอเอ็กซ์เอื้อยสื่อให้ราคาเท่าได้เจอวะสาวสามหลานา ain, เอื้อยดาวให้เอื้อยเป็นนีแทนเด็เนะี่ย เอือยหนอผมเริ่มคุ้นเอือยอีกได้บัเนี้เอือยซื้อให้ลดบัเน,นี้เอาละเด้อบัเน,นี้พ่อแม่ก็บ่มีเงินแล้วพ่อแม่ในตัดแล้วพ่อแม่บ่มีเงินต่อมาเอือยเอือยได้บัเน,นี้ได้เอือยซื้อลดซูเม,มอร์เอ็กให้เนาะไปดาวให้บ่ได้ดาวเพิ่นจักเพิ่นเห็ดไดเออดาวซื้อสาวซามหลานพอของเงินสาวซามหลานจักหมื่นกึงกวะหกหมื่นหกหมื่นบาท หกหมื่นบาทเนาะเงินสามหลานหกหกหมื่นเจ็ดหมื่นเออเอ้าหกหกหมื่นบาทเนาะบันบนี้ลูกบันนี้หกหมื่นหมื่นบาทอะตกอยู่สองพันสองพันสามร้อยเหรียญขันเป็นเงินเหรียญเงินบาทแมนหกหมื่นเจ็ดหมื่นเออได้รถบนันนี้เอาแล้วไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปน้ำกันและไอเวียนไอฝรัง่งเข่ากันและไอหวัวย่องอะก้อยตอนน่ะโอ้ยดังดังขึ้นดังขึ้นเอาแล้วดังขึ้นบันนี้ คนเท่ากับคนเท่ากันเนาะไพ่ก็ไม่นาทีเห็ดแหละครับนี่ช่างช่องตัวเองบอแมนว่าทิมได้หมดไว้บอสิทิมเนะาะอลีกช่างช่องตัวเองเนาะเห็ดตัวเองวนะอลีกกัเห็ดช่องตัวเองเฮาก็เห็ดช่องตัวเองไอเ้เขียวก็เห็ดเพลงเนาะแหนกันหน่อยนึงถ้ามีโอกาสกระถายน้ำกันคือเก่าช่องเฮามือเดียวคนติดตามบักลลายเลยนเนาะ ขึ้นไปขึ้นไปหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งป้าบันที่สองเอาก้อยมีแต่คนลาวเขาเองเนาะเบิ่งกรบป๋อยเงินได้ตอนนั้นบระป๋อลายได้เดี๋ยวนี้มีแต่คนไทยโอ้ยขอบคุณเนาะผมเป็นพี่น้องเนาะทางทางไรกระยาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อทางพี่น้องทางยูเอ็ดี้วอางั้นไหมครับทางประเทศไทยสิขอบใจเด้อสิเบิ่งเอาเพิ่งเฮามั้นสิมขอบใจหลายๆเด้อโอ้ชิใจหลายๆเด้อที่เบิ่งสองเพิ่งเอาเพิ่ง ม่งสั่งเอาเพิ่งจนหอดซ้ำแซนซับสะไข่เจนอันซ้ำแซนซับสะไข่เออเทาขอบใจหลายๆเด้อเทาขอบใจหลายๆเด้อเออไดออ้ได้เงินขนมขาขาขนมให้ดิ <c oughs> ขาขนมให้ฉันดิ <c oughs> ก้อยกระขั่งวันชิบละอันเออ <c oughs> น, <c oughs> <c oughs> นี่แหละทุกคนเราหอดใช่ไหมเปรม เห็ดสองโอ้ห้องกระดั้งเนาะก้อยลมสาววะนี่เห็ดไปทุกคอนเทนต์ได้ข่อยการถึกดายามันขอแต่ส่องข่อยอนาเลยพ่อถึกดาบนโต๊ะพี่น้อเนาะถือเขาด่าหมาเข้ากับโบชลเนาะเพราะว่าหมูเข้าเข้ากับขอบหมูเนาะเห็ดชิบยังกันเขาเวบายังกันต้องขอบเลยโบแมนเขาใชบโบขอบโบแมนเขาเห็ดซื่อเห็ดซื่อเขากัเห็ดคอนเทนต์มาตลอดหยอกสาวบอเห็ดยังบอโอ้โหก็ดีใจเนาะส่งตัวเองเฮียนจนจบวีรกรรม เฮาเสาแทะให้อยากกินข้าวจีพ่อแม่โบไม่มีงเงินครับปูก่อนห่าหลอยขีในน้นะบัวเทิงหอนหนึ่งบาทห่าหล่อขีดพอจนแบบป้าต้องพอ่อแม่ไปลักลี้แล้ลงโศกอยากกินข้าวจีอะตังเอออะตังมาขายข้าวจีเด้อน้อกเพนองนอก,นอก,นอกโอ้โอเยเสาในกระเพาพ่อไปห้องหมอพ่อบอ่สบายซีจา้าซีจ้าวัคซีนแล้วเพิ่นนั้นสุขภาพเพ,พิ่นบ่ห่างใกล้ในแะไรเพิ่นไปซีดเนาะ เพิ่นบอกไอ้ทาจอนชันเพิ่นกระบูธา,าเนาะเพิ่นไปฉีดเพิ่นกระหยานเนาะคนเทาเนาะอยู่บ้านนอกเพิ่นหยานเป็นธรรมดาเฮากด็ดังมาจนท่าปัจจุบันนี้โอ้ะยเฮาก็อยากขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่สุกอยู่ที่ดำเฮาขึ้นมาจนหอดสามเชนสับเอาก็บุคดว่าสิหอดมาถึงปันนีิเนาะได้เนาะบ่คคดเลยได้เนาะตอนนั้นเอาเพิ่งบ่ได้ดังเนาะแม่นบ่ตอนนั้นนึ่งเข้ามังกินเออนึ่งเข้ามากินอยู่นี่บ่เฮากินยังตอนมะม่วงเฮากินข้าวกับมะม่วงเนาะ ตอนน่ะห้าหกหมื่นซับนึกว่าแสนซับอะไรตอนน่ะแสนแล้วเนาะหนึ่งแซนซับสะไคร่แล้วเนาะเขากินเข่าก็มังม่วงเนาะนี่แหละขอบใจเพิ่นเบิ้งเบาคักๆโลขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ้งแล้วอย่าลืมยังก่อนจะเบาก็ไล่ก็ซับสะไคร่เพื่อเอาเพิ่งเออสุดยอดไลยมาแท็กภาษาไทยได้ขอบใจเบิ้งอีกละ ขอบใจเด้อ่าสิขอบใจเด้อติดตามมอาเพิ่งติดตามเอาเพิ่งเทาที่ให้เอาเพิ่งเทารังมาหอนเขตดนี้เออขอบใจหลายๆเด้อนี่แหละโวิลกรรมเขาแบบ้ลยนะเห็ดกระอแม่นี่เอาผ้าพันหานเห็ดยังถูกโทรศัพท์พันรถทีบอยากได้รถดจักแม่ไม่เอาไว้เขาผังว่าจะเอาทิมกระตุกหนามพอทิมกระตุกนน่ำเตะกระตุกนนํำใช่แลาวอ้ยเดี๋ยวนี้ยาเห็ดเด้อ้าเด้อ ยังเห็นเด็ดขาดเด้อวันนี้เด้อตั้งใจเด้อสวารีคือคือตั้งใจสิพี่ๆหลุดลินอันแค่สุวารีเหรอแต่หันสุวารีเหรอเฮ็ดยังกวบบอกบอกให้แม่ไปนะเด้ให้แม่ไปไปโลเจ้าไปใส่เบ็ดกบแม่ก็นั้นแม่เดี๋ยวนี้ตอนนี้แม่ยังห่วงอยู่ทุกคนเลยแม่มันไปใส่เบ็ดกบเจ้าเ้าบอกแม่ไปนั่นเออไปผูกัสตายบอกแม่ไปผูกัสตายเือยังในโหนอีนึงหนาเหรอนี่ฮู้เท้าพละงการเด้วยทุกคนเบิ้งคลิปนีกระชุ ควรใส่พิจานณานนพิจารานอ้าวพบอกบอเ้ยยังก็อนพิจารัเบอกด้วยเฟมพิจารัญญาใดำนเออพิจารพิจารณญาณในการรับชมเออบาได้วยไม่ดีบอกาโอเนี่ฮะนี่ะทุกคนโอ้ยอย่าเห็นเ็ดขาดเด้อทำเด้อจะเห็นไปเปลาเด้อ พังควันพอแม่เด้อเบิง่งเพิ่นบีบค่ายเพิพ่นเพิพ่นบอกเด้อนี่แหละทุกคนถูกกว่าล<ห>ีได้เหาถูกกว่านี่แปลว่าคนถ<ห>ูกก็เห่าก็มีได้ดีแล้วพอแม่จนหาถูกอีต่างดิ่มกะค่ายเหาปลาค่า,ายพอถูกอย่างเจนบ่มียงังเด็ดทุกแห่งเลยเดนี่ก็ไข่ในแหละทุกคนเอ้ยขอบใจพอแม่พี่น้องเด้อติดกดไหลกดสัตว์ใส่ไข่สิ่กดอนาเฮาเด้อกดกระดิ่งพร้อมนอกเด้เนาะาบอกลาพอดูเด้อ บอกล่าพอดูว่าล <T |ar|> ูกว่าอย่างไงพีอีไปไม่เด้อเขาจะปิดคลิปเด้อทุกคนเด้อพาพอไปพ่อมอ่พอบอสบายเ้ากับบอสบายแล้วนี่เป็นบัตรอยู่นี่พ่นกระตกห้ามมาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ้งเด้อมืออนั้นคอยกะอันนั้นเป็นไข่เจ้าก็เป็นไข่เออจากกรบาปหลานเขาเนาะคอยทำก็เป็นไข่ว่าเบิ่เวาเท่านั้น อะไรทุกคนเนาะมาห่อนคันนี้เฮาก็สิจบคลิป<ม>เพียงเท่านี้เนาะอ่ะเด้อทุกคนขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าม,มาเบียดเบียนดเด้อลบได้ไม่เด้ออาชาทุกขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อ FC เฮาสองเฮากันาใช่ไหมเอฟซี FC, ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าชู่องเพิงอ,อกโก้อยบ๊ายบายเฮาไปหาอันกินยาก็บ่สบายแเฮงบ๊ายบาย